Tuck the toes เป็นภูเขาเลย mountain วางศีรษะยกศีรษะวางศีรษะยกศีรษะหายใจเข้าออกปกตินะครับทำแบบนี้ได้เลย และใคร รู้สึกไม่สบายยกศีรษะขึ้นดูแขนดูมือได้เลยนะครับหายใจเข้าออกปกติและใครไม่มีปัญหา ไม่มีปวดหัว หัวเวียนหัวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยโอเคดูเท้าหายใจเข้าออกปกตินะครับ ดีมากๆเลยโอเคต่อไปนะครับต่อไปอ่า ขาซ้ายไปข้างข้างล่างนะครับ ข้างนอกไปข้างนอกข้างนอก <laughs> ขอโทษนะพูดผิดบางครั้ง โอเคยังไม่จำได้มากโอเคทำแบบนี้เลยหายใจเข้าโอเคใครทำแบบนี้ไม่ได้ครึ่งก็ได้ไม่เป็นไรเออครึ่งก็ได้ยก heel up stretch up เลยทำแบบนี้เออโอเคอันนี้ option นะ option ก็กระดึบกระดึบก็ได้ no problem อืม ทำแบบนี้เลยโอเคดูข้างบนหายใจเข้าออกปกติหลังจากนั้นอืมวางวาง หัวเข่าขวา แขนซ้ายยกขึ้น ไปจับ ข้อเท้า จับเท้าข้างล่าง สะโพก วางนะครับ down ดูข้างบนหายใจเข้าออกปกติหนึ่ง สองสาม ใครรู้สึก เจ็บปวดเกิดมาได้เลยนะครับไม่ต้องวางไม่ไม่ต้องต่อสู้กับตัวเองนะฟังร่างกายของคุณนะ ใช่ทำได้น้อยสุดสามวินาทีก็ดีนะครับโอเคแลกเกิดมาได้เลย เป็นภูเขาสลับขา เท้าข้างนอกนะครับข้างนอก outside โอเคอ่า ใครทำที่นี่ไม่ได้ก็ option นี่ option ก็ได้อ่า try นะครับ โอเคต่อไปหัวเข่าวาง ยก เท้า แขนขวายกขึ้นแขนขวาอืมไปจับ โอเค วางสะโพกนะครับวางสะโพก ดูข้างบนหายใจเข้าออกปกตินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคผ่อนคลายได้เลยอ่าต่อไปนะครับเป็นภูเขา ดีมากๆหนึ่ง สอง สาม หายใจเข้าออกปกตินะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกศีรษะขึ้นอืมต่อไปนะครับ ขา ซ้าย ไปข้างนอก โอเคอ่า dynamic นะครับ warm up dynamic warm up เนี่ยร่างกายอุ่นแล้วนะครับอ่าใคร เนี่ยเลเวลหนึ่ง basic มากๆนะผมให้คุณดูเนี่ยทำแบบนี้แล้วอ่าทำแบบนี้แล้วก็โอเคอ่ะ step ก็ สลับนี่ step ไปเป็น mountain ภูเขาเป็น horse เท้าข้างนอก outside ทำแบบนี้เลยเออสิบครั้ง เวลา step forward นะครับเวลาเท้า เท้าไป แบบนี้เก็บหน้าท้องนะครับ และอันนี้เลเวลหนึ่งนะช้าๆเลเวลสอง dynamic นี่ดูโซนุ ทำแบบนี้เลยนี่ เวลาที่นี่อ่ะ และ สลับอืม สลับเลยนี่สลับแต่ว่าไม่ต้องรีบ เก็บหน้าท้อง อืมอันนี้ได้ก็ดีไม่ได้ก็ทำเลเวลหนึ่งนะครับ very good เลยทำแบบนี้เลย สะโพกยกและสลับสะโพกวาง walk อ่า up and down very good เลย และรู้สึกเหนื่อยมากโอเค ไปเป็นภูเขาเลย หายใจเข้าออกปกตินะหนึ่ง สอง สามกดนิ้วด้วยนะครับกดนิ้ว สี่ ห้า หก เจ็ด